โอ้อยู่ทำไม
สบายดีพี่น้อง กินตามมาคุงท้องว่างแล้ว
โอ้ยตกมันแม่ตั้งซออยู่บ่พระ
กินข้าวแรงบางได้หากับตามมาคุงบ้านนี้กินข้าวมืดบ้านนี้
เธอพาตั้งซออยู่
หาอยู่หากินบ้านนี้สิไปตึกแห่ตะเวนตกดินเลย
สบายดีพี่น้อง
เอา บายดีป้าลุง
ตึกปลาตึกแฮอยู่ตึกเฮ็ดหยังนี่
ซื้อกับปลาเขาลูก หาแล้วกินแรงก่อนพี่น้อง หิวเข่าแล้ว
ทุกวันน่ะกินแล้วข้าวแรงยังแต่ข้าวมืด
อ้าว
เขาแรงให้กินแล้ว
ข้ากินแล้ว
เรียบร้อย
โอ้พี่น้อง
เดี๋ยวยกหนึ่ง
ตับ
สี่
นี่มันเทไว้ข้างนอกนี่คือ
อย่าลงไปฆ่าเขาละ
นะจักจะปั้นเข่าได้มั้ง ละมาของพอซื้อมา
จะไหวหรือ ปูเบียโกมากะแท มักถั่วแห่
คือเนาะพายตรงเนาะคือขนาดเนาะ พายตรงกระดาษคือขนาดเนาะ
จะสบายดีปะลุงนี่เลย <coughs> ข่อยนี่ว่ายัง
โอ้ยเขาก็มีบ็อกเชอร์อยู่เลย <coughs> มา พูดพูดเห็นบ่พูด
พูดลุง
เออเดี๋ยวขอจัดการ
ปลาหน้าบกเติบเนาะ
เดี๋ยวขอเฮ็ดเวียก
คันตัวใหญ่ตัวเดียวก็คุ้มเลยเนี่ย
แม่นและตัวเดียว
เด้น้ำมันบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวขอจัดการขอจัดการ
นี่น้ำมันบ่
วังพละ
บ่ตึกบ่ตักเลย ตึกลงไป ที่นี่
จะอยู่เทิงเนาะ มันสิพละแล้ว
ลง ก็อยากลง
น้ำบกหลายเติบยืนอยู่แล้ว อย่าไปยืนวางแป้นอย่าไปยืนวางแป้นอะไร
จนได้ถูกลงไปแล้ว
อืมอืมอืมยืนวางหันแล้ว
กำลังบาทแรกยังบ่เห็นหยังพูดลุงเลยเห็นแต่ข้าวมันกินโต๊ะสองโลคง
เอามัน
จะแต่แห่และขาด ถ้าตื่นนี่นะ โอ้ยมันบ่มี เลิกไลน์นะ มันมีปลาอยู่โห แล้วลงเลยรถนะศิลกาซ้ำแล้ว
ต่อเนี่ยจังไง
โอ้ย มีปลา มันลงเลิกก็
หาอยู่หากิน
ขยับลงไปเรื่อย
หากับข้าวกับน้ำยามกลางคืน
ๆน้ำแห้งอะไรเนาะ
เพราะว่าข้าวแรงกินแล้ว
โอ้ยังบกหัว
ยันเก่าอยู่ ปล่อยแล้วบ่ปีนี้น่ะ
ปล่อยแล้วหรือเปล่าปีนี้
น้องน้องตัวนี้บ่ได้ปล่อยปลาที่ปีนี้ บ่ได้ปล่อยดอก
บ่ได้มีค้อนแต่ว่าหรือเปล่า
บ่มี ตึกได้สะดวกสบาย
ป๋า ไอ้ใครว่าป๋า
มันบ่มีแนวกิน บ่มีแนวชนบ่
มีนะส้นหรือบ่ใหญ่เว้ย เอายังให้มันส้นจ้ะ
แต่เบิ่งอยู่ในนี่มันคือเจ๊
เดี๋ยวก็ถือปลาเข้ามันไง
ถึกแล้วพี่น้องนี่
โอ้ยมีแต่ต้นน้อยๆปลา
เขาลาบเขาเนี่ยมันไงแต่ว่า
สองสามปีแหละปลานะ
ถึกตัวน้อยเอาตัวน้อยก่อน
ตัวใหญ่ก็มี ตัวใหญ่ก็มีตัวน้อยก็มีบ่พอดา
คือเขาเงือบคักแท้เจ้านักกะ ลงน้ำบ่ทัน
เอาอยู่
ตัวใหญ่เยอะ โอ้เอาแล้วทำนะ
เอาโลด
เอาเอา
ใหญ่นี่ปลาบ่เอาบ่นั่นน่ะ
มันน้อย
มันน้อยโพด
เอาอีสานนี่
เอาตัวใหญ่เลย
เอาเอาไปเบิ่งแล้วบ่ผ่านนะยอ
อะไรถือของมันยังโยนขึ้นมา
ฮะ
อืมหมอนี่
ตาย
เผื่อเงียบไปกินเลย
หมอเผือก
อย่า
หมอเผือก
อย่าโลดเขาว่าอะไรอย่าโลด
เป็นไงบ้างบ่อน
หยุดเผื่อ
มันเป็นตัวใหญ่
ปลาปล่อยปีสองปีแหละเนาะ บ่ได้เอาไปกินจักเทื่อ
ปลาหลายปีแล้วพี่น้อง มีแต่รุ่นสามโลกับสองโลครึ่ง
อืม ผู้บริหารดาว
ปลาเลี้ยง
ก็สัมผัสคือ
ต่ำบ่ละบ่า
ได้มุเพื่อจะลง
ปลาเลี้ยงบ่แม่นบ่แม่น บ่แม่นเลี้ยงปลาปลาเลี้ยง
เหมือนปลาเลี้ยงปลาเลี้ยงปลาวะ ได้แล้ว
มีแต่ปลานิลเนาะ สองตัว ปลานิลหลายแต่บ่ใหญ่ปลานิล
ปล่อยมันโลดปอชิน
บ่เอาบ่
บ่
โอ้ย
ไปยีปายูจะบายยีจอมมืด
เห็นดีๆลูก
สบายดีปะลูกสบายดี
ตอนสิมืด
ตอน สบายดีปะลูกสบายดียามแรงเลย
บ่แค่นั้นเนาะ จูบได้อีกหลาย มันปลายังบ่ด้วยนะครับ
หนักหัวเลย
โอ้พายกระเป๋าอีกเป็นมาดูกระเป๋านะกระเป๋าห้างพอดา
กระเป๋าห่างวะ
กระเป๋าโทรศัพท์พอดา
เว้ยเจ็บตีนเลยเว้ย
อย่าว่าเว้ยติ
เจ็บตีนเลย
แต่เซ็ต
พอชินคืออยู่ไฟแต่
หนูน้อยนะอาบน้ำแล้วสิบ่ได้อาบอีกบ่เฮ้ย
อาบได้ อาบได้หรออาบได้นี่
เจ้าน่ะอาบแล้วเจ้าสิบ่ได้อาบอีกบ่มันร้อน
นี่อาบพะแล้วมันจังห้อนนี่
ของนี่เนาะ
อืมมืดเขามืดเขาแล้ว
ได้
ได้อยู่
ทีมทดสอบ มาอาทีมเดียว
โอ้มันถึงมันพอแล้ว
เออ เจ้าว่ามันอยู่ในหักบ่จัก
ไปหามาทิ้งรถยุ่งยุ่งไร
มันต้องอาศัยตัวนั้นแหละ
บอลอยู่เนาะ
เออ
โอ้บ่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 ขึ้นมาเลย
บ่มันสิโฟมอยู่ดอก
ขึ้นมาเลย
คันมันอยู่จริงก็มันบ่ได้กิน
ขึ้นมาเลยต้อง ว้ายลูกมาบัดนี้ ลูกมาลูกคน ลูกมาลูกคน
เสียงแมง
ลูกคนบ่นั่นอาบน้ำ
เสียงแมงง่วงห้องเลย
นี่อาบน้ำอีก ไปไปไปอยู่ไป
ปวดซะบ่
ขึ้นมาอีอีเมีย อีเผือก โอ้ยจะได้กินไหมเนี่ย
จะได้กินไหมเนี่ยจะทำแล้ว
ได้กินแน่นอน
จะค่ำแล้วหนูหน่อยวะ จะได้กินมันเนี่ยจะค่ำแล้ววะสัน
ทำแล้วมินนี่ ไม่ใช่จะทำแล้ว
ได้กินแน่นอน
กินแล้วนอน
เลิกบ่
โอ้
เอิก
ซอสที่อยากนอนแล้ว
มันเป็นตะลุกอยู่หรือว่าเป็นสั้นอยู่
บ่บริเป็นชั้นและทางนี้หักเลิกกว่าทางพุ่น หัวหน้าเขาขึ้นมา
ยามนั้นน้ำก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย บ่เต็มหนองหรอก ประมาณ
มีปลาเลยเว้ย
เขตนี่แหละนี่
ตัวน้อยก็บ่มีทำไมจักปลา มันตายมันบ่จัก
หนูน้อยเมื่อแหละ
เอาไปตัวใหม่เลย ก็ยังอยู่ไกลอยู่เด้ มึงข้าวห้าวก่อน ท่านมันตรวจ
มืดแล้ว
ครับดอกสอง
ต่ำตึงเขาจะอยู่หรือหัวแล้ว
ภาพก็บ่งามแล้วบัดนี้มืดเข้ามืดเข้าเลย
โอ้
ถึกอยู่แม่นอยู่
อยู่บ่แล่นๆเลย
อ้าว
แม่นเลยมันก็
ต่ำลำ
แห้ว
มาทางนี้
เด็กนี้ก็แบบ ต่ำตึงแบบเดียวแล่นเลย ลำเลย โอ้
เป็นยังไงวะเห็น
ใส่หม้อ เห็นแต่ตัวน้อย
มืดไม่เห็นลุ่งแล้วไปเมื่อ
เป็นน้อย
เอามืด
ตัวน้องเก่านั่นง่ายอย่างนี้ค่ะ เจ้ามาอยู่ในจกไหม
มันปีหนึ่งกันปีหนึ่งกันใหญ่หรือบ่
ปลาจีน
อืม ฉันหอดสองปีนั้นปลาโดจันทร์มันจะได้ซ้ำแค้นนี่เลย
มันก็กว้างอยู่น้องน่ะ
ตลอด เอาวะ
ไปเมื่อ
มัน แบบหายใจบ่มีโอกาส
หายห้าสิบไปแล้ว
อันนี้มันออกกำลังกายตลอดเนาะ
เดี๋ยวมาถาชุเพิ่นอยู่เทิงก่อน
มันมีบนพักนี่ แน่นอนเขาเอาแคปเนี่ยก็ยังไงติดเนี่ย
หมอหมุนคือ
โอ้เอาค่าแฮมาเลย
ขายเฮเลย
ไปเลย
นี่ดิ
ทั้งตัว
ตัวเดียวนะ
สองตัว
โอ้ป้าน่ะดูเว้ย ตัวเดียวแต่นะครูนี่
หมดแล้วอยู่ของผมเป็นหกเจ็ดตัว
บอก เดี๋ยวเขาจะมาดูกิน
นนจันทร์เอาไปจำ
ฮะตาออกแซงมันเปาะ
เนี่ย น้องเบิ้ง
พุ่นนะ
ผลคนงานผลคนงาน
ตอกอ่ะแล้วนะ
จนมืออึด
มันหรือบ่มัน
กินบ่หมดนะ
นี่
โอ้
เต็มคู่
หรือบ่มันพี่น้องเอ้ย
ว่าเท่นว่าโอ้เบิ่งคลิปปลา ตึกปลากูกินเบิ่
กินปลากูก็
ป้าบ่อยู่
ผู้อยู่กินโอ้ผ้าเหลืองได้คนกี่ตกอยู่
ผู้อยู่กินซะเลยพี่น้อง
ปะ
ได้พอปิ้งยอมปิ้ง
เมื่อ ร้อยปะเมื่อ
มันอ้าปาก
เจ็บบ่ผักกระถินกินเห็นอะไรกิน
พอได้ตัวหนึ่งมันอ้าปาก
จังวะ
จุบ่
จูสุกอาเด้อส่ง
จำจุ
จำจุหนูหน่อยวะ
ตำจุ
โอ้ยลอยจะกินจำจุ
จุ
มะม่วงพ่อใหญ่ปลูก
ลูกลองจุจุ
ลองจุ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  จุลองจุจุจุแม่บอลเหยียบอุ้ยดิน
เมื่อไรพี่น้องมานี่ ค่ำแล้ว ลาแล้วเด้อพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งมาถูทุกคนพอกันใหม่คลิปหน้าสบายดี
มา ตามภาษากันเคย
สอง
ลูกลองจุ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 
ต้องไปก็
ช่องเจ้า
ผักช่องน้องมินี่ช่องพ่อน้องมินี่ในเด้อปลาลุง
วางดัง
ต้องน้องยังบัดนี้
ผักช่องพ่อน้องมินี่กับช่องน้องมินี่ในเด้อปลา
เรื่องอะไรไม่กูนะเฮ้ย
คอยนี่ชื่อ
ลุง
ภาคช่องพอน้องมินนี่กับช่องน้องมินนี่เนี่ยเด้อปลาลุงนางวะ
ยัง ชื่อยัง หน่อย ตัวพาให้สั่ง
ปะปะปะเมื่อเมื่อเมื่อ
อ่าไปเด้อเปลือกเปลือก
อะไรเด้อ
แท็กซี่ไปง่าย
ไปลูกมา
เมื่อเมื่อเมื่อ